กราบสวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ขณะที่ เฮาเดินทางมาถึงแล้วครับพี่น้อง ทีมงานรถบัส กะมาถึงส่วนหนึ่งครับพี่น้อง ที่เหลือก็กำลัง ตามกันมาครับพี่น้อง มาถึงวัดเต็มรักสามัคคีครับพี่น้อง มาหอดได้ประมาณสักพักหนึ่งครับพี่น้องกะเลย มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมครับพี่น้อง บรรยากาศภายในวัดครับพี่น้อง นี่ครับ ก็ นี่เป็นซุ้มประตูด้านหน้าวัดครับพี่น้อง ประตูด้านหน้าทางเขาครับพี่น้อง ด้าน หน้าวัดครับฝั่งขวาครับมีร้านกับข้าวร้านกาแฟครับพี่น้อง ต้องเดินตรงไปปุ๊บเลี้ยวซ้ายปุ๊บ ไปซ้ายมือเฮาจะมีร้านค้าครับพี่น้องครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้อง มี กับข้าวมีร้านค้าแต่ก็เดินประมาณ 400-500 เมตรครับพี่น้อง เดินเข้าหน้าวัดมาปุ๊บก็จะเจอ นะครับ ธนาคารบุญครับพี่น้อง ร่วมทำบุญร่วมปิดทอง นี่ครับ ถวายผ้าไตรเยอะแยะมากมายครับพี่น้องหลายอย่างเลยครับหลาย ให้เฮาได้ร่วมทำบุญกันครับพี่น้อง ก็มีสะเดาะเคราะห์ต่ออายุหลายอย่างครับพี่น้อง นี่ครับ ถือว่า วัดใหญ่ครับใหญ่สวยงามเลยครับพี่น้องบรรยากาศ กว้างขวางเลยครับพี่น้อง นี่ก็เป็นศาลาเทพประทานพรครับพี่น้อง สถานที่ทำบุญ ส่วนด้านหลังเฮาบ่ได้ย่างเข้าไปครับพี่น้อง นี่ครับ เทพประทานพรมีพระประจำวันเกิดนำครับพี่น้องให้เฮา รวมทำบุญวันเกิดครับด้านหลังเข้ามาก็จะเป็น นี่ครับของใหญ่ครับหอระฆัง ด้านใน ก็ยังมีอีกเยอะแยะเลยครับพี่น้อง วัดใหญ่สวยงาม ซึ่งเป็นสถานที่พักแรมของเฮาในคืนนี้นะครับพี่น้อง ส่วนสถานที่ทำการแสดงก็อยู่ไกลๆวัดลาดประดุกครับพี่น้องห่างจากนี้ไปก็บ่ไกล ก็ประมาณ10 กว่าโลครับพี่น้อง สวยงามนะครับพี่น้อง ด้านหลังน่าจะเป็น หอเป็นเจดีย์ครับ ด้านหลังอุโบสถ หลังนี้ก็น่าจะกำลังสร้าง เพิ่มเติมครับหรือว่าบัวกับแก้ไขปรับปรุงครับพี่น้อง เป็นศาลาพระแก้วมรกตครับ จุดนี้เริ่มเป็นเขตพุทธสถานแล้วเด้อพี่น้องนะครับ ตามป้ายทางวัด นี่ก็น่าอุโบสถหลังนี้น่าจะทำการสร้างขึ้นใหม่ครับพี่น้อง ซึ่งก็ยังเหลือการตกแต่งหรือเปล่าครับ ผมก็บ่แน่ใจหรือว่าแล้วแล้ว อุโบสถหลังนี้น่าจะเป็นอุโบสถหลังเก่าครับ ดูตามสภาพนะพี่น้อง สภาพความเก่าความใหม่นะครับพี่น้อง บอลกะเดาเอาครับ นี่ครับ ศาลากำลังสร้างขึ้นมาใหม่ครับ สวยงามฮะ ย่างตรงไปขวามือจะมีร้านกับข้าว ออกหน้าวัดเลี้ยวซ้ายจะเป็นร้านค้า เนี่ย ตรงทางเนี่ย ตรงทางข้ามสะพานไปเนี่ย เลี้ยวซ้ายเป็นร้านค้า เลี้ยวซ้ายไปแม่น ถ้าเลี้ยวฝั่งขวามือ ตรงหอพักจะมีร้านแนวกินขาย นี่ครับ เป็นศาลาการเปรียญครับ ที่กำลังสร้างขึ้นมา สวยงามมากครับ สวยงามเลยพี่น้อง ใส่มือ ใส่ฝีมือล้วนๆ ใส่ฝีมือในการทำครับพี่น้อง เพราะว่าบอลเห็น นี่ครับ ได้ลองเข้ามาเบิ่งแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ บอลได้มาใส่แบบแกะ นี่ครับ นี่ครับ แม่เพิ่นกำลังแกะแบบอยู่ครับพี่น้อง ซึ่งบอลเข้าไปสอบถามเบิ่งแล้วครับพี่น้อง ว่าใส่แบบแกะเอง เฮ็ดเอง ใส่มือล้วนๆ เลยครับพี่น้อง แตกนิดเดียวเพิ่นก็บ่เอาครับ ต้องเฮ็ดใหม่ครับ บ่ได้เฮ็ดง่ายๆ เลยครับพี่น้อง สถานที่พักผ่อน ซึ่งบ่ทันฮู้ว่าเฮาสิสามารถพักผ่อนหม่องใดได้ครับพี่น้อง พ่อยุทธครับ เห็นพ่อยุทธกับซอกุ้งกำลังเดินไปสอบถามกับทางวัดครับนี่ ตอนนี้ก็ต้องอยู่พักผ่อนแบบนี้ก่อนครับพี่น้อง
เดี๋ยวไม่แล้วครับผม ทีมงาน
โอ้ย พักผ่อนหย่อนใจครับ 1 วันครับ พักผ่อนตามอัธยาศัย 1 วัน พื้นที่กว้างขวางครับพี่น้องนะครับ รถเฮามาฮอดแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าคันครับพี่น้อง ก็ยังรถไฟ รถเวที รถบัสอีกสามคันครับพี่น้อง ก็ยังเหลืออีกประมาณห้าหกคันครับ ก่อนจะเดิน จั่งสิครบ หรือผมก็บ่แน่ใจครับ <laughs> ก็บ่ฮู้ว่ายังอีกไกลปานใดครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ นี่ครับ รถบัสอีกสามคันก็กำลังเดินทางมา ยังบ่ทันถึงครับ อีกสักพักหนึ่งน่าจะถึงครับพี่น้อง ชมบรรยากาศไปก่อนครับพี่น้อง เพราะว่าก็ยังบ่ทันมีอิหยัง มื้ออื่นพุ้นล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มีแต่พักแรมพักผ่อนครับพี่น้อง มื้ออื่นเราค่อยจะเดินทางออกไปยังสถานที่ทำการแสดง ห่างจากนี้ก็ประมาณ 10 กว่าโลครับพี่น้อง บ่ไกล มื้อนี้ก็พักผ่อนหย่อนใจให้เต็มที่ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ